ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยสามสิบเก้าหยางหญิงมาพบฉันด้วยตัวเอง อีหลิงมองไปที่กู้ซิวรันด้วยความประหลาดใจกู้ซิวรันทำไมนายกลายเป็นคนที่แยกแยะถูกผิดไม่เป็น เมื่อก่อนตอนที่กู้ซิวรันตามจีบอีหลิงมักจะแสดงภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษตอนนี้หลังจากที่อีหลิงปฏิเสธเขาต่อหน้าฝูงชนก็เปิดเผยธาตุแท้ของเขาทันที บางครั้งถ้าต้องการเห็นธาตุแท้ของคนอย่างชัดเจนไม่ใช่ตอนที่เขาต้องการใช้ประโยชน์จากตัวคุณแต่ต้องเป็นตอนที่คุณไม่มีผลประโยชน์สำหรับเขา กู้ซิวรันยิ้มเยาะเย้ยและพูดว่าแยกแยะถูกผิดไม่เป็นห้าห้าอีหลิง เธอมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้เมื่อตอนที่ฉันชอบเธอเวลาเธอพูดอะไรมันก็ถูกทุกอย่าง เมื่อตอนที่ฉันไม่ชอบเธอแล้ว เธอก็ไม่มีค่าอะไร เดี๋ยวนี้พวกเธออยู่ในสายตาฉันมันเหมือนขยะ ฉันแค่พูดประโยคเดียว พี่สาวของฉันก็สามารถยกเลิกคุณสมบัติในการออดิชั่นของพวกเธอและดูพวกเธอจากไปอย่างน่าสมเพช พวกเธอมีสิทธิ์อะไรมาสู้กับฉัน คิดว่าตัวเองต่อสู้เก่งเหรอ ใบหน้าของกู้ซิวรันเต็มไปด้วยการดูหมิ่นสายตาที่จ้องมองหลินหยุนเต็มไปด้วยการดูถูก มากเกินไปแล้ว ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนวางแผนนี้จังซือจู่มีสีหน้าโกรธมาก กู้ซิวรัน ฉันจะจำนายไว้ใบหน้าของฉินโสเคร่งเครียดปกติเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับอะไร น้อยมากที่จะเห็นเขาจริงจังเช่นนี้ กู้ซิวรันพูดอย่างเย็นชาฉินโสสังคมของนายน่าจะอยู่กับเซินหยงและคนอื่นๆแต่นายยินดีที่จะเหยียบย่ำตัวเองมั่วอยู่กับยาจกกลุ่มนี้แล้วอย่าตำหนิฉันที่ไม่เตือนนาย เทพฟ้าผ่าดุว่ากู้ซิวรันระวังปากของนายหน่อย ฉินโสกวาดสายตามองหลินหยุนและคนอื่นๆและยิ้มเยาะเย้ยกู้ซิวรันแม้ว่าเพื่อนของฉันเหล่านี้จะมีภูมิหลังครอบครัวธรรมดาและบางทีก็มีนิสัยไม่ค่อยดีแต่พวกเขาก็จริงใจถ้าวันหนึ่งตระกูลของฉันล้มละลายฉันต้องกลายเป็นขอทานและความรักของพวกเขาที่มีต่อฉันจะยังคงเหมือนเดิม แต่นายล่ะ คนเหล่านี้ประจบนายแต่ถ้าวันหนึ่งนายล้มเหลวพวกเขาจะละทิ้งนายทันทีเหมือนขี้หมา และเซินหยงก็รีบโต้กลับทันทีนายพูดเรื่องไร้สาระคุณชายกู้อย่าไปฟังเขายุยงให้ผิดใจกัน จากความสามารถของคุณชายกู้และภูมิหลังของตระกูล แววตาของกู้ซิวรันมีความหดหู่เขาเข้าใจว่าฉินโสพูดถูกพวกเขาทั้งหมดมารวมกันเพราะผลประโยชน์ไม่มีความรักและความผูกพันใดๆเลยขอเพียงยังมีผลประโยชน์มากพอ พวกเขาสามารถหักหลังกันได้ตลอดเวลา แต่ว่าทำไมกู้ซิวรันจะไม่เข้าใจได้ไงเขาแค่หลอกใช้เหยียนเสวเหวินและคนอื่นๆฉินโส นายเต็มใจเหยียบย่ำตัวเอง ก็ไม่ต้องหาคำแก้ตัวใดๆในสังคมของพวกเรา ผลประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญและไม่มีความรักที่แท้จริง ในเมื่อนายตัดสินใจอยู่กับยาจกกลุ่มนี้ถ้างั้นพวกเราก็เป็นศัตรูกัน กู้ซิวหรันจ้องไปที่หลินหยุนอย่างเย็นชาการออดิชั่นนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นและการออดิชั่นในอนาคตจะยังคงเหมือนเดิม ฉันจะข่มพวกนายตลอดจนกว่าพวกนายจะคุกเข่าขอความเมตตา กล้ามาแย่งผู้หญิงที่กู้ซิวรันหมายปองนี่คือผลตอบแทน ไอ้สารเลว อีหลิงตะโกนใบหน้าที่สวยงามนั้นแดงก่ำด้วยความโมโห ก่อนหน้านี้ฉันยกย่องเธอมากเกินไปเป็นเพราะเธอมีตาหามีแววไม่ท่าตอนนี้เธอรู้สึกเสียใจและเข้ามาในอ้อมกอดของฉัน ทันใดนั้นหวังอยู่หันรู้สึกตกใจเธอกลัวจริงๆว่าอีหลิงจะเห็นด้วย ในทางกลับกันอีหลิงกลับยิ้มกู้ซิวรันวันนี้ฉันเพิ่งเห็นธาตุแท้ที่ชัดเจนของนาย มันน่าขยะแขยงจริงๆหลินหยุนมองด้วยสายตาเย็นชาทันใดนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวมองไปที่กู้ซิวรันและยิ้มอย่างสนุกสนานแค่ผู้ช่วยเล็กๆคนหนึ่ง นายคิดว่าในการออดิชั่นนี้สามารถใช้อำนาจนี้รังแกคนอื่นได้เหรอ ใครทำให้นายมั่นใจได้ขนาดนั้น กู้ซิวรันเงยหน้าขึ้นอย่างเย่อหยิ่งด้วยท่าทางของคนที่สูงส่งผู้ช่วยเล็กๆพี่สาวของฉันเป็นผู้รับผิดชอบในการออดิชั่นครั้งนี้เพียงคำพูดประโยคเดียวของเธอ พวกนายทุกคนก็ต้องไสหัวออกไปแต่โดยดี หลินหยุนเอามือไขว้หลังและจ้องสายตากับกู้ซิวรันอย่างเงียบๆดวงตาเหมือนดวงดาวที่คมลึกฉันก็อยากเห็นว่าใครกันแน่จะไสหัวออกไป ขณะที่พูดหลินหยุนค่อยๆยื่นมือขวาของเขา เทพฟ้าผ่าที่อยู่ข้างหลังก็ยื่นมือออกมากดที่ไหล่ของหลินหยุนและกระซิบอย่าหุนหันพลันแล่นที่นี่คือมหาลัย หลินหยุนหันกลับมาและยิ้มให้เขาเล็กน้อยไม่ต้องกังวลฉันรู้จักขอบเขต หลินหยุนไม่ได้ตีใครแต่ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาหาหมายเลขโทรศัพท์แล้วโทรออกไป ทันใดนั้นเถียนช่วยช่วยทำปากมุ่ยและพูดเยาะเย้ยหลินหยุน นายรู้ไหมทัศนคติของนายที่หลงตัวเองในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุด ในอดีตของนายแม้จะงี่เง่านิดหน่อยแต่พูดตรงๆก็ยังน่ารักอยู่ แต่ทำไมตอนนี้นายถึงกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจได้ขนาดนี้ กู้ซิวรันเยาะเย้ยโทรศัพท์ห้าห้าพี่สาวของฉันคือผู้ช่วยหยางหญิงและเป็นผู้รับผิดชอบในการออดิชั่นครั้งนี้แม้ว่านายจะโทรหาผู้อำนวยการก็ไร้ประโยชน์เว้นแต่นายเชิญหยางหญิงมา แต่ฉันเกรงว่านายคงไม่มีความสามารถเช่นนี้ หลินหยุนหยิบโทรศัพท์แนบหูและมองกู้ซิวรันด้วยรอยยิ้มแปลกๆจริงหรือบางทีสักครู่หยางหญิงจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง หลินหยุน นายมาแซงทำอะไรอีก ถ้านายรู้จักหยางหญิง นายจะมาออดิชั่นที่นี่ทำไมด้วยชื่อเสียงหยางหญิง สิ่งที่ฉันทนไม่ได้ก็คือเห็นได้ชัดว่านายเป็นแค่ยาจก แต่ต้องแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนใหญ่คนโตมันน่าขยะแขยง มองดูเหยียนเสเหวินสิไม่ค่อยแสดงออกปรมาจารย์หลินพวกนายคงเคยได้ยิน แม้แต่ปรมาจารย์หลินก็ยังต้องให้เกียรติเสเหวินพวกนายดูสิเขาชอบคุยโม้เหมือนพวกนายหรือเปล่า ใบหน้าของจังซือจู่ดูแย่แม้แต่ดวงตาของฉินโซก็ยังแสดงความพะวง ชื่อของปรมาจารย์เมื่อไม่นานมานี้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างบ้าคลั่งเหมือนเทพเจ้าที่มีชีวิต แม้แต่ฉินโซที่ไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตาเวลาที่พูดถึงปรมาจารย์หลิน ก็ต้องต้อนรับอย่างพิถีพิถัน เพียงแต่ว่าหลินหยุนแสดงสีหน้าแปลกๆมองไปที่จางเหมิงและถามว่าปรมาจารย์หลินเก่งกาจไหม จางเหมิงหัวเราะเยาะอย่างมีชัยยาจกก็คือยาจกแม้แต่ปรมาจารย์หลินก็ไม่เคยได้ยิน ขณะนี้ปรมาจารย์หลินเป็นคนเดียวในหลิงหนานที่ จางเหมิงยกนิ้วโป้งด้วยความชื่นชม เมื่อจางเหมิงพูดจบโทรศัพท์ของหลินหยุนก็เชื่อมติด ปลายสายมีเสียงผู้หญิงดังขึ้นไพเราะมากใครเหรอ หลินหยุนพูดไม่กี่คำอย่างแผ่วเบาวิชานึ่งกระดูก ทันใดนั้นเสียงของผู้หญิงคนนั้นก็ตื่นเต้นมากคุณเป็นหมอเทพหลินคุณอยู่ที่ไหน หลินหยุนเหลือบมองกู้ซิวหรั่นและพูดเบาๆฉันอยู่สถานที่ออดิชั่นในสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์หลินโจวด้านหลังเขตห้าซึ่งอยู่ไม่ไกล ท่านรอสักครู่ฉันจะไปหาท่านทันที หลังจากวางสายแล้วหลินหยุนเก็บโทรศัพท์เข้าไปในกระเป๋าเสื้อของเขา หวังอยู่หันหัวเราะเยาะและพูดว่าโอ้ทำไมโทรคุยกันจบแล้วเหรอแค่นายเนี่ยนะวางแผนที่จะเชิญใครมาช่วยขอร้อง กู้ซิวหรั่นยิ้มเยาะฮึ่มเชิญใครมาก็ใช้การไม่ได้ขอเพียงฉันพูดคำเดียว ด่านของพี่สาวฉันไม่มีใครสามารถฝ่าไปได้ อย่ามาแซงทำต่อหน้าฉันถ้าอยากเข้าไปออดิชั่น ก็คุกเข่าขอร้องฉันสิ หลินหยุนเพิกเฉยต่อความเย่อหยิ่งของกู้ซิวหรั่นและพูดเบาๆว่าฉันได้โทรหาหยางหญิงแล้วสักพักเธอก็จะมา กู้ซิวหรั่นสีหน้าดูถูกเหยียดหยามและหัวเราะเสียงดังฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม นายบอกว่าได้โทรหาหยางหญิง เซินหยงพวกนายได้ยินชัดไหม เขาบอกว่าเพิ่งโทรหาหยางหญิงอีกสักครู่หยางหญิงจะตามมา ฮ่าฮ่า ช่างน่าตลกสิ้นดี นายคิดว่าหยางหญิงเป็นใครแม้แต่ฉันเองก็ไม่ได้เห็นหน้าหยางหญิงง่ายๆอย่าว่าแต่ยาจกอย่างพวกนายเลย ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยสี่สิบคราวนี้หน้าแตกเลย เถียนช่วยช่วยมีสีหน้าเยาะเย้ยและพูดอย่างเย็นชายาจกที่ทำงานในบาร์บอกว่ารู้จักหยางหญิงซึ่งเป็นดาราดังและยังโทรเรียกหยางหญิง ได้โปรดแม้ว่าจะคุยโม้ นายก็ต้องร่างออกมาก่อน หวังอยู่หันและคนอื่นๆหัวเราะอย่างดูถูก จางซือจู่และคนอื่นๆหน้าแดงพวกเขาก็ไม่เชื่อว่าหลินหยุนจะรู้จักหยางหญิง หลินหยุนเป็นคนแบบไหนพวกเขารู้ดีกว่าใครและไม่มีทางที่จะรู้จักหยางหญิง นอกจากนี้ถ้าหลินหยุนคุ้นเคยกับหยางหญิงจนถึงขั้นโทรศัพท์ให้หยางหญิง และเรียกเธอมาได้ทุกเมื่อ ถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขาและหยางหญิงจะต้องคุ้นเคยกันมากถ้าอย่างนั้นจะเข้าร่วมออดิชั่นเพื่ออะไรแค่โทรศัพท์ครั้งเดียวให้หยางหญิงจัดการบทบาทตัวละครให้เขาก็พอ ช่างมันเถอะหลินหยุน พวกเรากลับกันเถอะจางซื่อจู่เกลี้ยกล่อมเสียงเบาเขากลัวว่าต่อจากนี้หลินหยุนจะหน้าแตกได้ ไอ้หมอพูดถูกหลินหยุนเราไม่ควรไปถือสากับคนที่มีความคิดต่ำๆเช่นนี้หยางเทียนโยก็พูดเกลี้ยกล่อม สีหน้าของอีหลิงเย็นชาและพูดว่าหลินหยุนเรื่องนี้เกิดจากฉันเป็นเพราะฉันที่ทำให้พวกคุณเดือดร้อนไปด้วยพวกคุณกลับไปก่อนให้ฉันแก้ปัญหาเอง อีหลิงได้ตัดสินใจจะไปหาควีนจินเพื่อขอความช่วยเหลือ หวังอยู่หันเยาะเย้ยและพูดว่าทำไมคิดจะหนีเหรอคงไม่ได้แล้ว พวกเรากำลังรอให้นายเรียกหยางหญิงมาแน่ หลินหยุนขี้เกียจทะเลาะกับคนเหล่านี้มองไปในระยะไกลและรออย่างเงียบๆกู้ซิวรันยังคงเยาะเย้ยและเสียดสีทำให้จางซือจู่และคนอื่นๆโกรธมาก ในไม่ช้าข้างหน้าก็เกิดความโกลาหลในหมู่คนที่เข้าร่วมการออดิชั่น มีคนอุทานหยางหญิงใช่หยางหญิง เธอเดินมาทางพวกเราจริงๆว้าวเดินมาทางพวกเราจริงๆด้วย หยางหญิง ฉันคือหิ่งห้อยตัวน้อยของคุณและฉันก็เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของคุณดูนี่สิตรงนี้ นักศึกษาที่มาออดิชั่นนับไม่ถ้วนตะโกนใส่หยางหญิงเสียงดังกระหึ่ม หยางหญิงแค่พยักหน้าและยิ้มทักทายให้กับนักศึกษาซึ่งถือเป็นคำตอบรับเธอถูกล้อมรอบด้วยผู้จัดการส่วนตัวและบอดี้การ์ดหลายคนและมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ออดิชั่นเขตห้า ไม่จริงมั้งหยางหญิงมาจริงๆจางซือจูอุทาน กู้ซิวหรันและคนอื่นๆก็ประหลาดใจเช่นกัน หรือเป็นเพราะว่าเมื่อกี้หลินหยุนโทรหาหยางหญิงจริงๆ เป็นไปได้ยังไง บังเอิญ มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญบางทีหยางหญิงอาจมีธุระอะไร นั่นคือเหตุผลที่ออกมา กู้ซิวหรันและคนอื่นๆปลอบใจตัวเอง เพียงแต่ว่าหยางหญิงได้มาถึงพื้นที่ออดิชั่นเขตห้าแล้วและเดินผ่านจุดออดิชั่นโดยตรงหลังจากมองดูก็รีบมุ่งมาทางหลินหยุนและคนอื่นๆทันที ฮ่าฮ่าหยางหญิงมาที่นี่จริงๆจางซือจูอุทานอย่างตื่นเต้น ใบหน้าของกู้ซิวหรันแย่ขึ้นเรื่อยๆรู้สึกมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น คุณชายกู้ ไอ้หมอนั่นคงไม่ใช่รู้จักหยางหญิงจริงๆเหรอหวังอยู่หันถามเสียงเบา เถียนช่วยช่วยและคนอื่นๆมองไปที่กู้ซิวรัน เห็นได้ชัดว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการถาม กู้ซิวรันบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และพูดด้วยเสียงขรึมเป็นไปไม่ได้แค่เพียงเขาโทรศัพท์ก็สามารถให้หยางหญิงมาพบเขาได้ถ้าอย่างนั้นเขายังต้องมาเข้าร่วมการออดิชั่นทำไม หลายคนคิดอย่างรอบคอบกู้ซิวรันพูดถูกถ้าหลินหยุนมีความสัมพันธ์กับหยางหญิงจริงๆทำไมไม่ใช้มันล่ะยังจะมาเข้าแถวเพื่อออดิชั่นทำไม เมื่อเห็นหยางหยิงที่เดินมาฉินโสถามด้วยความประหลาดใจหลินหยุนคงไม่ใช่ว่านายรู้จักหยางหยิงจริงๆเหรอ ก่อนที่หลินหยุนจะตอบหยางหยิงที่เห็นหลินหยุนแล้วก็ตะโกนด้วยความดีใจทันทีคุณหลินเป็นท่านจริงๆคุณหลินท่าน คนหลายคนในสถานที่นี้มีเพียงหลินหยุนเท่านั้นที่แซ่หลิน ทันใดนั้นกู้ซิวหรั่นและคนอื่นๆก็ตกตะลึงกันหมด หยางหญิงทักทายหลินหยุนว่าคุณหลินก็ไม่มีอะไรมากแต่เรียกหลินหยุนว่าท่านการขานเรียกที่ให้เกียรติเช่นนี้มันว่าเกินไปหรือเปล่า หลินหยุนเป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งในสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์แต่หยางหญิงเป็นดาราที่ดังมากในช่วงนี้ดูยังไงก็ควรจะเป็นหลินหยุนที่ควรให้เกียรติหยางหญิงมากกว่า หญิงพี่หญิงฉันคือหิ่งห้อยตัวน้อยของคุณ ตัวจริงของท่านสวยกว่าในทีวีจางซื่อจู่แสดงท่าทางคลั่งไคล้ ขอบคุณหยางหญิงยิ้มอย่างสุภาพและมองไปที่หลินหยุนและพูดว่าคุณหลินคุณมาที่นี่ได้ไง หลินหยุนพูดเบาๆฉันเป็นนักศึกษาที่นี่มาเข้าร่วมการออดิชั่น อะไรนะหยางหญิงอุทานออกมาและผู้จัดการที่อยู่ข้างๆเธอไอเล็กน้อยและหยางหญิงรีบตั้งสติขึ้นมา ขอโทษที่ฉันเสียมารยาทไปหน่อยหยางหญิงยิ้มและขอโทษและมองหลินหยุนอย่างระมัดระวัง เธอคิดไม่ออกว่าหมอเทพที่เก่งกาจและมีคุณธรรมในตอนนั้นจะเชื่อมโยงยังไงกับนักศึกษาในสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์ ตามการคาดเดาของเธอในเวลานี้ยังไงหลินหยุนต้องเป็นหมอเก่งที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยการแพทย์ชื่อดัง แต่ว่าสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทักษะทางการแพทย์เลย ทักษะทางการแพทย์อันน่าทึ่งของหลินหยุนมาจากไหน กู้ซิวหรั่นและคนอื่นๆอึ้งกันไปหมด เวลาผ่านไปสักพักกว่าจะตั้งสติขึ้นมาได้ คุณชายกู้เขารู้จักหยางหญิงจริงๆเป็นไปได้ยังไงหวังอยู่หันรู้สึกว่าตัวเองฝันไป นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เลย เถียนช่วยช่วยยังดูตกใจหลินหยุนไอ้หมอนี่ ช่วงนี้ยังมีเรื่องอะไรอีกที่ปิดบังพวกเรา จางเหมิงอ้าปากค้างตั้งนานยังไม่ยอมหุบหลินหยุนยาจกคนนี้รู้จักหยางหญิงได้อย่างไร กู้ซิวรันรู้สึกอารมณ์แม่งไม่ดีชิบหายเลยบ้าเอ้ย ไอ้หมอนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหยางหญิงจริงๆเขาเดาออกตั้งแต่แรกว่าในการออดิชั่นครั้งนี้ฉันจะต้องข่มเหงเขา ดังนั้นเขาจึงจงใจล่อฉันมาติดกับ จากนั้นก็ทำให้ฉันหน้าแตกต่อหน้าฝูงชน มันต้องเป็นอย่างนี้ ทันใดนั้นสายตาที่กู้ซิวรันมองหลินหยุนแฝงด้วยความหวาดกลัวลึกๆหลินหยุนยาจกคนนี้ร้ายกาจเกินไป ผู้ช่วยหลิวบนเวทีเห็นหยางหญิงเดินไปถึงข้างกายหลินหยุนและคนอื่นๆชั่วขณะก็ตกใจทันทีและรีบวางงานที่ทำอยู่และวิ่งมา ขณะที่หยางหญิงเพิ่งทักทายหลินหยุนเสร็จหลิวเสี่ยวเกอก็วิ่งมาด้วยความเหนื่อยหอบ เสี่ยวหญิงทำไมเธอถึงมาด้วยตัวเอง ถ้ามีอะไรโทรหาฉันก็ได้นี่หลิวเสี่ยวเกออายุมากกว่าหยางหญิงไม่กี่ปี หยางหญิงเป็นคนอ่อนโยนกับทุกคนปกติมักจะให้หลิวเสี่ยวเกอเรียกเธอว่าเสี่ยวหญิง เวลาผ่านไปนานหลิวเสี่ยวเกอคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่าแก่อายุมากกว่าอยู่ในทีมของหยางหญิงจะทำตัวเป็นคนหยิ่งยโส เมื่อเห็นหลิวเสี่ยวเกอ จางซือจู่และคนอื่นๆก็แสดงความโกรธ หยางหญิงสังเกตเห็นจางซือจู่และคนอื่นๆสีหน้าเปลี่ยนไปขณะที่ครุ่นคิดสายตาก็จ้องมองไปที่กู้ซิวรันและคนอื่นๆทั้งสองฝ่ายเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่พวกเดียวกันและความเกลียดชังบนใบหน้าของพวกเขาก็ชัดเจนเกินไป และเวลานี้หลินหยุนโทรหาเธอเห็นได้ชัดว่าต้องมีสาเหตุ สำหรับสาเหตุนั้นหยางหญิงคงเดาได้แล้ว หยางหญิงสามารถก้าวไปสู่ตำแหน่งปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกเท่านั้นแต่ ไอ คิว นั้นสูงกว่าคนจำนวนมากอย่างแน่นอน หยางหญิงถามอย่างใจเย็นผู้ช่วยหลิวเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา หลิวเสี่ยวเกอกวาดสายตามองไปที่กู้ซิวรันกับหลินหยุนและคนอื่นๆเธอไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างหลินหยุนกับหยางหญิงโดยคิดว่าแค่บังเอิญเดินมาและถูกหลินหยุนและคนอื่นๆขวางไว้ กู้ซิวรันขยิบตาให้เต็มที่แต่หลิวเสี่ยวเกอก็ไม่เข้าใจและถึงแม้เธอจะเข้าใจเธอก็ไม่เชื่อ เสี่ยวหญิงเป็นแบบนี้คนเหล่านี้พยายามให้สินบนฉันแต่ฉันปฏิเสธ จากนั้นพวกเขาก็ก่อกวนและฉันก็ตัดสิทธิ์การออดิชั่นของพวกเขาหลิวเสี่ยวเกอยิ้มและพูดแบบหน้ามือเป็นหลังมือด้วยใบหน้าที่อ่อนโยน ชั่วขณะกู้ซิวรันและคนอื่นๆทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้แย่แล้ว จริงเหรอคุณหลินท่านคิดว่าไงหยางหญิงงอมองหลินหยุนและถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หลิวเสี่ยวเกอตกใจมากหยางหญิงใช้คำสรรพนามที่น่านับถือกับนักศึกษาคนหนึ่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น